เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเสริมสร้างกำลังใจสู้ภัยโควิด -19 โดยมีคณะสงฆ์ทั่วประเทศและทั่วโลก ทั้งเถรวาทและมหายาน พร้อมด้วยคณะพระธรรมทายาทในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ร่วมพิธีผ่านระบบ ZOOM ออนไลน์ โดยท่านประธานสงฆ์ได้จุดเทียนชัย ก่อนที่คณะสงฆ์ทั่วโลกจะได้พร้อมใจกันเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา แผ่เมตตา อุทิศบุญกุศล ให้แก่ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 และอธิษฐานจิตให้ชาวไทย ชาวโลกปลอดภัยจากโรคโควิด -19 และในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีได้กล่าวว่า เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งภายในประเทศไทยและภายนอกประเทศทั่วโลก ในทางพระพุทธศาสนานั้น ครั้งสมัยพุทธกาล การระบาดของโรคเคยปรากฏ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้เจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร เพื่อขจัดปัดเป่าโรคร้าย และอุปัทวันตรายทั้งมวล ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับภาคีเครือข่าย จึงได้นิมนต์คณะสงฆ์และเชิญชวนชาวพุทธทั่วโลก พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธากุศลทั่วไทยทั่วโลก อัญเชิญบทรัตนสูตร มาเจริญพระพุทธมนต์ร่วมกัน ผ่านช่องออนไลน์ด้วยระบบ ZOOM เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อประเทศ ประชาชน และทุกคนประเทศทั่วโลก เป็นขวัญกำลังใจให้มีสติในการใช้ชีวิตประจำวัน อธิษฐานจิตรวมบุญรวมใจให้โลกปลอดภัยจากภัยโรคระบาด ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเถรานุเถระทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศจำนวนมาก ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญสมาธิภาวนาออนไลน์ในครั้งนี้ด้วยครับ